ครับ กราบนมัสการหลวงปู่ครับพี่น้อง
ค่ะปูค่ะ
โอ้ โดนๆมาจะหนึ่งเอาจังๆนะปู่
อืม
<laughs> สิว่าจังอยู่บ่มันขึ้นนี่
อืม
โอ
ฝัน้ว่าอันทั้งสองที่เขามาด้วย
ครับ
ปาดโท
มันขึ้นนี่ว่าฝัน
ฝันต่อเลยบ่ปู
ครับ
โอ้ฝันว่าทั้งสองสีเขามา
แต่ อันบ่แต่ต่อหวดกับบ่ฝันนะฝันยังก็จำบ่ได้นะ
อ่า
อืม
บัด มันขึ้นนี่เป็นฝันซั่นเด้
โอ้ครับผม
บัดมันขึ้นเป็นฝัน
อืม
ครับ
ทางช่องก็มาพอดี
ก็ทั้งสองเขามาพอดี
ปาดโทปาดนัดไปพี่น้อง
ฝันหูว่าสีเขามาเออสีเขามาเด้อเนี่ยฝันรัดไปถ่ายแล้วเนาะ
อ่า อืม
เฮ็ดแต่ว่าอัน
หึ
ตัวอันครูทักหน้าเพิ่นจำบ่ได้ว่ะจำได้แต่ทั้งท้ายแหม
โอ้สามตัวก็เอาละปู่
อืม
สามตัวจำบ่ได้อ่ะ
โอ
อืม
มาเป็นตั้วได้บ่
โอ้ตัวท้ายตัวให้จังคักคัก
เดี๋ยวทั้งบนทั้งหลัง
อืม
สองตัวไทยคือสามตัวไทย
สามตัวจำบ่ได้เลยแต่ว่าสองตัวนี่จำได้
โอ้
จะว่าก็จะบ่ให้จำได้สามตัวนั่นซะเด้
โอ้ปาดโทพี่น้อง
นี่เคยแตกคือเก่าได้เพียงซั่น
อ่า
เออ เอาบ่ยากก็ได้ดอกกูหลุดสู้หลอดเก่ากับข้างหน้า
อืม
อืม
เอาหาลักลอยใช่ไหม
แต่ว่าสงสัยจะเบอร์โทรนั่นนี่เบอร์โทรบ่ออกว่าหั่น
เออ โอ้ครับผม
อืม
เบอร์โทรบ่ออกเนี่ยที่จริงว่ามันสิออกเบอร์โทรเนี่ยบ่หั่น
อ่า
เออ
บ่ออกเห็นบ่
มันสัญจรปู
เป็น873แม่นบ่
ครับ
บัดนี้มันออกอีหยัง93ติ
ครับ
ว่าสิเข้าเบอร์โทรได้บ่หั่น
593 อืม
อืม
ตั้งแต่อันตัวล่างนี่ตัวอัน541นี่ก็ยังบอกพอไว้ตัดดอกอยู่นี่แม่นบ่
ครับผม
ก็มาขึ้นแต้มหนึงแม่นบ่ที่สองเนาะ
อืมแม่นครับ
ครับผม
ที่บอกคนบอกขึ้นเนาะ
ครับผมอืม
อ่า
แต้มเดียวตัวนั้นก็เลย
อืม ผิดแต้มเดียวเนาะครู
ที่แต้มเดียวก็บอกตัดออกอยู่ได้ล่ะ
อืม
นี่เด้หลักฐานเก่าก็มีอยู่
ครับ
อืม
นี่เด้พอไว้เขียนไว้อยู่
ครับผมอืม
บอกอยู่เนาะหลักฐานเก่านี่ก็เลย
ครับผม อืม
บอกตัดออกอยู่ว่าที่
ครับ
มึงเด้อพอไว้กันนะ
อืม ตัดออกมา541ตัดออกมี15 75มี41
แก้เดียวก่อนเหรอ
ขึ้นแต้มเดียว
อืม
โอ้ยเสียดาย
หมดก่อนกับเขาทั้งบนทั้งล่างเด้
พอที่ชื่อนี่
ครับ
หมดก่อนกับเขาทั้ง90ทั้งกัน60เด้
ครับ
หมดก่อนนี่ แต่ว่าหมด มึงหัน พุทธเตรียมนึง
ครับรูปแต้มนะครับเนาะอืม
เตรียมนึง
แต่ผู้ซื้อเป็นอีกซื้อหรือซื้อลงเนาะผู้ใดมักรักซีเนี่ย
ฝันยังไงปูบาดนี่มือขึ้นเรียกว่าฝันคักเนี่ย
เมื่อคืนนี่ติ
อืม
เมื่อคืนนี่
โทษแต่ว่าพอดีเลย
ฝันแต่ว่าฝันยาวอยู่แต่ว่ามองสิเว้ากันนั่นจำได้แต่เพิ่นบอกตัวเลข
ครับ โอ้
ตอนฝันไปนั่นฝันไปอันแบบจักจะไปจังไดนะ
ง่า เรื่องง่ายอยู่ที่ปู
แต่ว่าเพิ่นสิให้เว้าหลายให้จังได๋บ่
อ่า
แต่ว่าบัดที่บอกตัวเลขนั่นบอกที่แรกบอก3ตัวก่อนเด้
ครับ
บอก3ตัวก็เลยมาบอก2ตัวแต่ว่า2ตัวนี่จำได้แม่นอยู่
อืม
2ตัวนี่คืออัน79
โทษพี่น้อง
2ตัวเม็ดเดียว79
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยมือ
อืม
งวดนี้79
79
ปาดโทษพี่น้องจำได้แต่สองตัวพี่น้อง
แต่ว่าก็จะลืมนะฮะแต่มันคือบางหัน
เฮ้ยปู
79เฮาเก่า6เก่าไว้นำแน่
โอ
เห็น้บ่บางหันเอาแต่อันปล่อยก็ เอาตั้งแต่
ครับ
41 41เลยบัดออกที่2เห็นบ่
อื
เออ
ม
อืม
โอ้เพิ่นตั้งมาบอก เป็นตัวเลยเป็นว่าปูนี่
เป็นตัวเลยแต่ว่าเสียดายแต่สามตัวนั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยวสิขอเพิ่นมาอีกมื้อแลงอยู่เพียงคือบ่ให้สามตัว
ป้
โอ้
เลย
าโอ
บ่
้
เพิ่นสิให้โค้งสุดท้ายบ่ปู่
ก็บ่รู้คือกัน
อันสามตัวนี่ตั้งหาก อันสองตัวนี่จำได้
สองตัวนี่จำได้
โอ้ คือว่ามันภายในสามตัวนี่ปูจำได้ที่สองตัว
โอ้เมียขึ้นมายังคิดแล้วคิดอีกอยู่เอ๊ะเพียงคือ จำบ่นั่นสินี่ เขากันแอดมินก็จะลืมเด้อบอกว่าหันอยู่นำ
เนี่ยกูพอได้ฟัง
ตัว 69เนี่ยฮะจะเห็นบ่ว่าเงิน
อืม
ต้องมีอีกคู่นึง
อืม
69 69ว่ามัน79
ฮะ
69
หก
หกเก้าบ่ปู่
คือลงจากหนึ่ง
เสียง
อ่า
อืม
จากเจ็ดลงหก
มัน79แล้วก็มันก็69นำนะ
โอ้
เอ
แบบที่
โอ้
อ
ว่าคือจังมันหันกัน41บอกแค่41กับมาออก42
ลงลง
ครับผมอืม
สินะ ก็เลย
76
มันยับขึ้นยับลงเลย
อ่ะกล้วยหน่อยตัวหนึ่งพี่น้องว่าหัน
ยับ
อืม
นั่นล่ะ
อืม
อืม
ยับ
เออแต่กล้วยหน่อยเนาะ
ที่จริงมันก็บอกตัวเดียวนั่นล่ะ 79 ก็จำได้
อันกล้วยหน่อยที่มันถือคักแต่ปู
ครับ
อืม
มาได้แต่กล้วยหน่อยเนี่ยนะปันเห็นกล้วยหน่อยเนี่ยคือคักแท้
โอ้ยมันก็บอกครับบอกเนี่ยไว้หน่อยตัวจังไดยังท่วมหัวเขาทั้งกายหูน่ะ
อืม
อืม
ก็ว่า41อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเปลี่ยนก็ใหญ่เกินแท้ข้างในนะเห็นบ่มัน้ขึ้นมันเห็นบ่
โอ
อืม
ครับผม
แต่ว่าเขาบ่ฉลาดเอง
อ๋อ
ใครมันเขาออกสองเขาเนี่ยมันเป๊ะเลยบ่ปู่
มันก็สองเขานั่นล่ะแต่ว่า
มันคือ
เขามันน้อยกล้วยน้อยนะแต่ว่าโตมันไปยืดท่วมหัวซะนี่
โอ้ อืม
กล้วยอ่อนๆนะอยู่แบบคือจัง ปีเดียวนึงนี่นะมันคือกล้วย3
ครับ
ปี3 ปีสินะ
อื ม
กล้วยน้อยมันเป็นคือจังตัวใหญ่แท้นะ
อืม
ก็เลยว่า ก็บ่ตีขึ้นยับแก้มก็ให้เม็ดเดียวเนาะ
ครับผม
ครับผม
41ก็เลย
อืม
อ่า
ก็เลยจับได้3ตัวหา41นั่นละเอาน้ำเจ้าของใส่น้ำเจ้าของก็ว่าเป็นหานะ
อืม อืม ครับ
ก็เลยว่าเอาหา41ซะเพราะกล้วยมันก็4อยู่แล้วก็
อืม
ครับ
ตัวหนึ่งกับหนึ่งอยู่สินะ
อ่าครับ
ก็เลยว่าแต่ว่ามันเปลี่ยนก็แปลกว่ามันเปลี่ยนคือตัวใหญ่โพดแท้นะ
เขามันเป็นคือโปงบ่โปงหมดดิ
ปงอยู่แต่ว่าปงหัวตะกายหูแต่ว่าปกติกล้วยกายหูมันสิแค่เพียงเอวแม่นบ่ล่ะเพียงเอิกแม่นบ่ล่ะ
โอ้ ครับ อืม
อันนี้มันท่วมหัวบ่น่ะ
อื
อืม
ม
บัดนี้แท้มันอยากให้ยับขึ้น
อืม
41กับ42ก็มีก็แล้วแม่นบ่ล่ะเต็มๆเลยเม็ดเดียว
ครับผม อืม
เนาะกล้วยมันสีเดียว
ขึ้นเม็ดเดียวนะ
โอ้ย
ครับ
มันก็ให้คักอยู่
อืมแม่นอยู่ดอก
แต่ว่าเฮาเกี่ยวว่าเป็น
ครับ
แบบก็จังหวัดตีละครั้งนั่นล่ะเห็นบ่
จ้ะ
วันนั้นก็พากันตีไปทั่วที่ทั่วแดน
อืม
บัดเมื่อสิออกมันมาบอก
อืม
ละครั้งมันก็เป็นศูนย์ตัวนั่นเอ้าละครั้งเป็นศูนย์จะออกมาเรื่องไก่เป็นเก่ากันออกมาเตรียมได้เก่าศูนย์เนี่ยมั้งวันนั้น
อืม
วันลางเห็นบ่
ครับแม่น
วันนั้นก็เลย
อืม
พอไว้ผ้าตีไปเป็น7เป็น8หมดที่แรก
อื
<laughs>
ม
มันบ่แม่นเพิ่นว่าละครั้งมันเป็นศูนย์ว่าซั่นเจ้าอาวาสมันอยู่ทางใต้อย่างนี้
โอ้ยเจ็บแม่น อืม
ก็
เออ
โอ้ยออก90นะครับตัวนั้น
ละข้างมันจะเป็นอย่างแล้วมันบ่เคยตีละข้างเที่ยเป็นผู้ที่โคตรเด็ด
ว่าเฮาว่าตีไปว่าครูบาขึ้นไปตีจังซี่นะเฮาตีเป็นพระเป็นแปรไปนะ
ครับ อืม
แปรไปมันแปรบ่ถือก็คือกล้วยน้อยนี่ล่ะกล้วยตัวนึงนี่ล่ะแต่ว่ามันคือยังใหญ่เกินแท้กล้วยน้อยอย่างมันคือยังโพดแท้นะ
อืม อืม เขาตีซะสามตัวได้ปูบ่เดียวสองตัวได้
แม่นพอสองตัวก็เอาตัวนี้เลยตัดออกนี่เลย
เออสองตัวเก่าสี่หนึ่งแล้วเออ
ซี่หนึ่ง แต่ว่าเฮาว่าหยับได้ว่า
เออคำว่าก็มีสองเขาด้วยว่าซั่น กล้วยน้อยมีสองเขาก็ 2442แล้วเนาะ
โอ้ แม่นมัน
เออมันนี่ปูว่าเขามันพ้นตกปุ๊นี่เนาะ มันพวกเขาเพิ่งออกตกปุ๊ว่าซั่นว่า
บอกว่าเขามันสั่น
อืม
ปกติคันกล้วยตัวขนาดนี้มันต้องเขาแบบเปว่าพี่เด้แม่นบ่ล่ะ
อืม หมูกับกล้วย
อันนี้มันบ่มันตัวใหญ่นะสมตัวมันใหญ่นะแต่ว่าบัดนี้เขาก็มันเป็นกล้วยอ่อนๆแบบเพื่อเด็กหน่อยผุขึ้นใหม่ๆนะเด็กหน่อยคนผู้ใหญ่สินะ
เออ ครับ เออ 3-4 เดือน
แต่ว่าเด็กหน่อยใหญ่แต่ว่า
อืม
ก็คือกล้วยมันตัว
ครับ
กล้วยอายุมันหน่อยอยู่แต่ว่ามันใหญ่โตมันเกินนะเฮาเลยบ่ยับขึ้น
ครับแม่นครับผม
เฮาตีบ่ถึง
เอางวดนี้ละปูวัดนี่
เม็ดเดียวพอ
เออเม็ดเดียวก็รอนี่ละ
งวดนี้ล่ะเพิ่นนี่ล่ะเว้าเป็นตัวนี่ล่ะ
โอ้
แต่ว่า
79เนาะค่ะปูเต็ม
คันที่ตามตัวเก่าก็มีอยู่เด้ตัวนั้นก็ย่านบ่ถิ่มว่ะ
ตัวใดปู
ตัวเบอร์โทรนี่ไหมวันฝันคักไหม
อืม
ตัวเบอร์โทรไหม
สามตัวสุดท้าย
873น่ะเนาะเบอร์โทรไหม
873ไหมอ๋อ
เป็น3ตัวได้เปลี่ยน
ครับ
เบอร์โทร5เทียมันแม่นตัวนี้นะ
ครับเป็นสามตัวที่
ตามเบอร์โทรเด้อ
873
หวดเมื่อกี้นี่แหละเบอร์โทร
อืม
873ลงท้าย 873นี่นั่นก็ตัดดินเอาเนาะ
ครับ อืม
แต่ว่ามันมีอันนี้ตามเลขเก่าเด้อ
ครับตามเลขเก่าเบอร์โทร
ตัวเบอร์โทรนะ
ครับผม
แต่ว่าตัวเพิ่นมาย้ำนี่แม่นตัวใดก็เดี๋ยวสิถามมึงอีกก่อนนี่แน่ มันสิบ่ทันได้ให้มื้อนี้บ่ซั่นนี่
อืม
เป็นคือจังให้จำได้แต่2ตัวนะ
มีให้โค้งสุดท้ายบ่วะดิ
อืม
79
อืม
หรือว่าเป็นปูด้วยเนาะปู79เนาะ
79ว่า 79
โอ้ เอาได้สองเปิด
แต่ว่าก็ เลขปู่แต่เก่ากันว่าตีได้น้ำกันเฮาแปลไปหลายก็สิหลายอยู่เด้
อืม
อืม
เพราะว่า7กับ1มันเป็นตัวเดียวกันเด้
อืม
น่านเนาะคิดอยู่ในใจอยู่แล้ว
เพราะว่าก็เคยให้จังซี่มันก็เป็น1เก่าอยู่เด้
ครับ เออ
อืม
เอา
คันเจ้าสิแปลไปนะ
ครับผม
มันก็สิเป็น1เก่าอยู่
เอาให้เล็กน้อยเถอะนะครับ แต่ว่าได้ยินแต่เว่าได้หรอไม่ได้ยินเขียนสิว่าอีกเลย
นะเอากันไปนำเนาะ
ครับผม
แต่ที่มีแต่ยับแก้มมันจะหาเทียมันแปลเป็นว่าจะ 7 9 7 9 ก็1กับ7มันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะ
การตัวเดียวนี่เลย เออ
คือ9กับ6นี่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
อืม
อืม
อืม แต่ว่าสามตัวยังจำไม่ได้นะปูเนาะ
สามตัวนี่ลืมเลย
โอ้ใช่นิดๆน้อยๆก็จำไว้เลย
คิดจังไดก็คิดบ่ออก
อืม
คือว่าสิมาย้ำโค้งสุดท้ายบ่ซั่นนี่
ว่า สิหาได้บ่ล่ะปูโค้งสุดท้าย
เออ
แนวทางปู่ป่าอุดร
อ่า
จังว่า ก็เลยว่าเอ้าบ่มีสามตัวก็เลยเอาเบอร์โทรนี่ล่ะให้เพราะว่าตามเลขเก่านะ
ตั้งนี้ก็ ครับผม
ครับ
873นี่ บางหนึ่งหันก็ให้ตัวนี้ล่ะแต่ว่าให้ตาม
อืม อืม
เพราะว่าหาเทียมันมาตัวนี้นะ
ค่ะปู่
ครับ
เลขตัวนี้มันเคยออกเด้เพราะว่าเคยบอกถึงทั้งสามตัวเด้
ครับผม
เดี๋ยวก็ออกทั้งบนทั้งล่างพร้อมเด้
อืม
เลขตัว873เนี่ยปีที่แล้วบ่
ครับ
มันก็ใกล้เคียงกัน78 79เนาะปูเนาะ อืม
บอกว่า แต่เก่าค่อยเป็นนาทีที่มันต้องมาจังซี่นะ
ครับอืม
ต้อง
ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์พี่น้องเนาะก็เลยกิน
มีอยู่เด้อยู่ในหันก็มีอยู่ตัวหลักฐานเก่าเห็นอยู่
อืม
873 มีอยู่
ว่ายังไม่ออกพี่น้อง
หลักฐานเก่ามีอยู่ 873
มันแตกว่าเตปูโทรศัพท์มันแตกเต
มันบ่ฝันว่าคือจังไฟมันบ่มีเราก็หูเมียขึ้นไปสิฝันให้ความฝันว่าไปเสียบชาร์จนะ
มัน ครับผม
แต่ว่าบัดหูเมียมามันเหมือนเป็นชาร์จโทรศัพท์อีหลีค่าจนว่า
อื
เราเสียบจะเหิงแล้วแต่เที่ยงคืนบ่จนสิสอดแจ้ง
ม อืม
จังมาเบิ่งยามมันใหม่นะ
ครับ
เอามันคือบ่ มาจังซี่นะ
อืม
ก็เลยว่าเฮ้ยเป็นเพิ่นสิให้เจ้าเขาขันหวดนึงบ่ออกมันหมดถัดมามันเป็นจังซี่นะ
ว่ามันอาจ มาตามหลังติปู
มาตามหลังจังซี่นะ
อืม
คันเพิ่นให้แล้วบ่ตามมันลอยออกมานำก้นจังซี่นะ
ครับผม ตอนนั้นพี่น้องมาฝากกัน FC ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ